เขาออกไปก็ต้องมาเสีย สี่ร้อยห้าสิบ บาท เพื่อที่จะกลับบ้านมันหมายความว่าไงวะ มันหมายความว่ายังไง ตอบผมหน่อยดิผู้ว่า เก็บเงินเข้าไปเพื่ออะไร เก็บเงินเขาแล้วไม่ได้เก็บน้อยๆเก็บ สี่ร้อยห้าสิบบาท
ก็เหตุก็หน่วยราชการแต่ละหลวงที่
มันไม่ควร มันไม่ควรจะต้องจ่าย มันไม่ควรเลย
ผมเป็นด้วยครับ
ไม่ควรจะต้องจ่าย
รถไปเทหินเททรายไม่ได้นอนไม่ได้
ตรวจตรวจก็ตรวจไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่ว่าไม่ควรจะต้องจ่าย สี่ร้อยห้าสิบบาท คุณคิดว่า สี่ร้อยห้าสิบบาทมันเยอะหรือมันน้อยสำหรับคนที่เข้าหาเช้ากินค่ำ
ใช่ แค่แรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลย อ่าแค่แรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลย
ไม่ควรไม่ควรจ่าย เดี๋ยวตรวจเสร็จแล้วไม่ต้องจ่าย
ผมจ่ายไปแล้วพี่
ไม่ควรจะต้องจ่าย
อ่า ค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลยค่าแรงขั้นต่ำ
เขาเอาตังก่อนตรวจ
ทำอย่างนี้ไม่ถูก
เขาเอาตังก่อนตรวจพี่ ผมจ่าย
ถ้าเอาตังก่อนตรวจไม่ต้องตรวจ
มันไม่ให้ไปผมผลไม้เน่าหมดเลย
ได้ผลไม้มันเน่าหมดอะรถสินค้าราคาเป็นล้านอยู่ในรถอะบอกว่าไม่ตรวจไม่ไม่ต้องเข้าไม่ตรวจไม่ต้องเข้าสินค้าราคาเป็นล้านอะไรอยู่ในรถอะ
ก็ดูสิ นี่ฮะมันไม่ควร
ผมไปส่งของไปส่งลง
เราเป็นคนเราเป็นคนไปส่งของอ่ะ
จ้างบริษัทรัฐบาลต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องไปจ้างบริษัทมาตรวจ
ที่ที่
มันไม่ควรจะมาเอาเงินจากชาวบ้านไปจ่ายบริษัท
ตะกี้
มันหมายความว่ายังไง
ตะกี้หน้าด่านบอกว่าไม่ตรวจออกไปเลยไม่ตรวจออกไปเลยอ้าวไม่ตรวจออกไปเลย
ไม่ถูก
พูดมา
ไม่มันไม่มันมันใช้ไม่ได้แบบนี้ จะตรวจก็ตรวจไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ควรจะเก็บเงิน
ใช่
มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ไม่ใช่ว่ารัฐบาลไปจ้างบริษัทมาแล้วมารีดหารีดนาทาเล้งกับประชาชนอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ถูก อะไรที่ต้องจ่ายก็เราก็ต้องจ่ายแต่อย่างเนี้ยมันไม่สมควรที่จะต้องจ่าย มันไม่ถูก มันไม่ใช่ว่าเพียงแค่ว่าคนข้างนอกจะเข้าภูเก็ต คนภูเก็ตเองบ้านเขาอยู่ในนี้ เขาออกไปก็ต้องมาเสีย สี่ร้อยห้าสิบบาท เพื่อที่จะกลับบ้านมันหมายความว่าไงวะ มันหมายความว่ายังไง ตอบผมหน่อยดิผู้ว่า มันเฮงซวยมันใช้ไม่ได้แบบเนี้ย ผมประชาชนเสียภาษีนะเว้ย คุณต้องเอาหน่วยงานของรัฐมาตรวจ แล้วก็บริการประชาชน คุณจะออกมาตรการอะไรก็ออกไป แต่ไปจ้างบริษัทเอาซอร์สมาอย่างนี้เนี่ย แล้วมาเก็บเงินชาวบ้านไม่ถูก ผมไม่ใช่คนภูเก็ตแต่ผมมาทำธุระที่ภูเก็ตทุกเดือน เดือนที่แล้วก็มา เพื่อนผม swab ไปก็ไม่เสียตังค์ แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเฮ้ยต้องเสีย สี่ร้อยห้าสิบบาท บอกเออถ้า สี่ร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเจอกัน
เมื่อกี้ผมโทรผมโทรไปหาลูกพี่ผมบอกเฮ้ยมาตรวจฟรีนะตรวจฟรีนะไอ้ไปบอกเก็บตังค์ไปบอกเก็บตังค์เขายังไม่เชื่อเลยว่าเก็บตังค์อ่ะ
ไม่ได้ ไม่ต้องขอบคุณผม เราเราเราประชาชนอะไรที่มันไม่ถูก
เขายังไม่เชื่อเลยว่าเก็บตังค์อ่ะ
อะไรที่มันไม่ถูกเราต้องพูด แต่ว่าผู้ปฏิบัติงานเราไม่ว่าเขา เราต้องไปด่าไอ้คนที่มันออกนโยบาย มันนโยบายมันเฮงซวยแบบนี้มันใช้ไม่ได้
พี่สมัครใจจะตรวจไหมล่ะ